ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้ลูกค้านะครับอยากจะดูตัว Biscuit Jointer นะครับแต่ว่านี่เป็นรุ่นของ Bosch แต่เป็นไร้สาย ลูกค้ามีแบตอยู่แล้วใช่ไหม
มีแบบเลยเหรอครับ
ก็เลยเรียกว่าประหยัดลงไปได้อีกหน่อยหนึ่งก็คือตอนนี้มันใช้สะดวกตอนที่ว่าบางทีมันไม่ต้องระยงระยางข้อดีนะครับแล้วก็วางจิ้มวางจิ้มเลยวันนี้ก็มีสาธิตกันด้วยเดี๋ยวเข้าไปดูในคลิปกันแล้วเดี๋ยวขอขอบคุณก่อนเลยครับขอบคุณมากนะครับ สมมติเราจะต่อไม้เข้าด้วยกันนะครับ ก็คือจริงๆไม่ต้องเลย จริงๆเราดูที่ลูกเบอร์เราจะใช้ใช่ไหมฮะลูกเบอร์เนี่ยตอนนี้ เรามีให้เลือกส่วนใหญ่ตอนนี้ในท้องตลาดบ้านเรานะมี 3ขนาด
ครับพี่
เบอร์0เบอร์10แล้วก็เบอร์20เนี่ยเล็กกลางใหญ่
0 10 20โอเคครับพี่
สาเหตุที่เราเลือกเพราะบางทีหน้าไม้เราเล็กเราก็ใช้หน้าลูกเล็ก
โอเค
ครับแล้วก็ถ้าหน้าไม้เราหนาใหญ่เราก็เลือกพื้นที่สัมผัสให้มันเยอะ
ครับผม
ถ้าเลือกใหญ่ที่สุดได้เราควรจะเลือก
โอเค
นี่นะครับ
ครับพี่
นี่ว่าเมื่อกี้คำถามที่ว่าเราต้องมาทาบเหรอไม่ต้องสมมติเราดูอันนี้เบอร์20เขาจะปั๊มมาอยู่ที่ลูกอยู่แล้ว
ครับผม
เราก็มาดูที่ตรงนี้ของเราเลย stopper ตรงนี้ครับมันจะบอกเลยครับ
ก็ปรับเป็น 20ไปเลย
20เราก็ปรับ20ปุ๊บครับ พอปรับ20ปุ๊บเขาก็จะออกมาโดยอัตโนมัติเลยเป็นของเขาเลย
ได้ครับ
นี่เขาก็จะมีเส้นให้นะครับเส้นให้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็มีเส้นให้ด้วย center สมมติเราวางตรงนี้ และไอ้เจ้าตัวนี้จริงๆมันข้อดีคือเราสามารถถอดออก แล้วเรามาตั้งถอดการ์ดออกนะครับแล้วเรามาตั้งกดอย่างนี้ได้ด้วย มันก็จะกลายเป็นเข้าแผงตู้เข้าอะไรก็ได้นอกจากว่ามีประโยชน์เรื่องการเพาะไม้
ครับพี่
การเข้าแผงตู้เงี้ยตัวนี้มันก็จิ้มจิ้มได้นะครับ เราก็เช็คไม้เราหนาประมาณเท่าไหร่ก่อนก็ได้ประมาณเอาก็ได้สมมติอันนี้21 22เราอาจจะเฉลี่ยให้กึ่งกลางแต่ว่าไม่จำเป็นต้องเป๊ะ
ครับพี่
สาเหตุก็เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาด้านหนึ่งด้านใดเนี่ยเป็นตัวเขาเรียกว่า reference คือด้านหลัก
ครับผม
ส่วนใหญ่ก็นิยมด้านที่สวย
อ่า
หรือว่าเรียบ
โอเคครับครับผม
เขาจะมีขีดอยู่แล้วเมื่อกี้นี้ ได้ความว่า10 20นิดๆเราก็ตั้ง10 11มิลก็ได้ครับ
โอเค
เนี่ยตรงเนี้ยแล้วเราก็ล็อกหมายถึงว่า
ครับพี่
stopper ที่เราจะลงไปจากด้านบนลงไปตรงนี้นะครับแล้วก็จิ้มเข้าไปเดี๋ยวผมสมมติว่าเราจะเพาะไม้ เส้นนี้เข้าด้วยกันนะครับแล้วก็เราก็มี2ลูก นะครับผมให้ลองทำนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น18โวลต์ brushless นะครับ ครับ เดี๋ยวลองเปิดเครื่องดูก่อนก็ได้ครับดูอารมณ์มันก่อน นะครับ ก็ประมาณนี้ครับเวลา เราเห็น center ใช่ไหมครับเรากดให้แน่เราใช้มือนี้ก็ได้ครับกดแล้วมือนี้
อ๋อ
ดันเข้ามาช่วยตรงนี้ก็กดสวิตช์ พอกดปุ๊บได้ตำแหน่งกลางแล้วก็จิ้มมาเลยจื๊ดอย่างนี้ครับนี่เราเช็คก่อนว่าเบอร์20โอเคตรงแล้ว กดแล้วดันเลยครับ ครับแค่นี้เองจบแล้วปิดเครื่อง นะฮะก็จะได้ร่องของมันแล้วอย่างเงี้ยครับอันเนี้ย แล้วเสร็จแล้วลูกนะครับ อันนี้ลูกของเบอร์20ของเขานะครับเนี่ยเราก็ลองใส่ดูเห็นไหม
พี่ โอเค
มันจะเข้าไปครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยครับ
โอเคครับ
ลองกดตรงนี้อีกทีก็ได้ครับลองดู นะครับนะฮะไปแล้วฮะเนี้ยเสร็จแล้ว เราก็อีกอันหนึ่งก็ได้ครับทำด้วยมือเลยไม่เป็นไรครับลองดู ครับแล้วก็มานี่เลย แค่นี้ นี่ถือว่าเสร็จแล้ว เราก็ใส่ลูกเข้าไปนะฮะใส่กาวด้วยนะครับ นี่เมื่อกี้ที่เราด้านไว้นะครับ ปึ๊บ เห็นไหมฮะปึ๊บมันก็จะเป๊ะกันเนี้ยเสมอบนแต่ถ้าไม้เราไม่เสมอกันมันก็จะเหลื่อมล่างช่างมันอย่างที่บอกเมื่อกี้ครับมันจะเหลื่อมเพราะว่าเราเอาด้านบนเป็นตัวหลักนี่ครับมันก็สนิทเป๊ะอย่างนี้เลยนะครับข้อดีคือมันรวดเร็วสะดวกในการเพาะไม้ต่อไม้นะครับ เรียกว่า Biscuit Jointer มี3ขนาดให้เลือกสำหรับลูกนะครับ ครับจริงๆไร้สายของบอสเนี่ยมีหลายรุ่นหลาย แบบเลยนะครับถ้าท่านอยากได้แบบไหนก็ ถามไถ่กันมานะครับขอบคุณมากครับ